สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูมายค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน เรามาร่วมเล่นเกมตอบคำถามกันนะคะ ฉันคืออะไรปรุงในอาหาร เพื่อให้รสหวาน มดมันชอบกิน ฉันคืออะไรคะ ฉันคือ น้ำตาล เก่งมากค่ะ คำถามข้อที่2นะคะ ฉันคืออะไร ขี่ได้ใช้ปั่น มีสองล้อนั้น ขี่กันไปมา ฉันคืออะไรคะ ฉันคือ จักรยานค่ะ ทุกคนช่วยกันสังเกตนะคะ น้ำตาลและจักรยาน มีตัวสะกดในมาตราแม่อะไรคะ ถูกต้องค่ะ แม่กนนั่นเอง มาตราตัวสะกดแม่กน มีตัวสะกดหลายตัวในมาตราเดียวกัน เพราะออกเสียงตัวสะกดนอเหมือนกัน เอ๊ว่าแต่มีตัวอะไรกันบ้างนะ เรามาดูกันค่ะ นอหนู ยอผู้หญิง นอเณร รอเรือ ลอลิง ลอจุฬา ตัวอย่างคำค่ะ เช่น น้ำหวาน ของขวัญ บริเวณ ธนาคาร พยาบาล วาน เพื่อความเข้าใจมากขึ้น คุณครูมีแบบฝึกให้นักเรียนมาร่วมกันทำนะคะ โดยให้นักเรียนเขียนคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กน และขึ้นต้นด้วยคำที่คุณครูกำหนดให้ โดยเขียนข้อละ3คำ ได้แก่คำว่า ตะ ประ ใจ คิดออกกันไหมคะ คิดไม่ออกใช่ไหมคะ คุณครูมีตัวช่วยค่ะ เรามาเริ่มคำว่าตะก่อนนะคะ ว่าแต่ตะอะไรดีนะ เก่งมากค่ะ ตะโกน ตะต่อไปตะอะไรดีนะ ตะบัน เก่งมากค่ะ คำว่าตะบัน คำว่าตะบันมีความหมายได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องหมากตำนะคะ ที่คนแก่เนี่ยเขาใช้ตำหมาก อีกหนึ่งความหมายก็คือไม่มียับยั้ง เช่น เที่ยวตะบัน ตะตัวต่อไปค่ะ ตะอะไรดีนะ ตะวัน ตะวันก็คือพระอาทิตย์นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ คำขึ้นต้นด้วยคำว่าประ อะไรดีนะที่ลงท้ายด้วยแม่กน ถูกต้องค่ะ ประมาณ ประมาณก็คือการคาดคะเนนั่นเอง เช่น ประมาณราคา ประตัวต่อไปนะคะ เก่งมากค่ะ ประจาน ประจานก็คือเป็นการเปิดเผยในสิ่งที่ไม่ดี ให้คนอื่นได้รู้โดยวิธีต่างๆ เช่น พูดประจาน ประตัวสุดท้ายค่ะ ประอะไรดีคะ เก่งมากค่ะ ประมวล ประมวลก็คือการรวบรวมให้เข้าเป็นระเบียบเป็นหมวดหมู่นั่นเองค่ะ คำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าใจ ที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กน ใจอะไรดีคะ เก่งมากค่ะ ใจเย็น ใจเย็นก็คือ ไม่รีบร้อนนั่นเอง ใจตัวต่อไปค่ะ ใจอะไรดีคะ ใจชื้น ใจชื้นก็คือการที่เรารู้สึกเบาใจนั่นเอง ใจตัวสุดท้ายค่ะ เก่งมากค่ะ ใจมาร ใจมารก็คือคนที่มีจิตใจดุร้าย เช่น ใจยักษ์ใจมารค่ะ